สวัสดีครับ กินกับอั๋นวันละมื้อ วันนี้นำเสนอเมนูผัดขี้เมาทะเล ถ้าพูดถึงทะเลวัตถุดิบก็ต้องมาจากทะเลนะครับ วันนี้จะมีในส่วนของตัวกุ้งแล้วก็ปลาหมึก ตั้งกระทะให้ร้อน หลังจากนั้นแล้วใส่ในส่วนของตัวพริกกระเทียมที่เราทำการโขลกไว้ไปได้เลยนะครับ ตามด้วยการใส่กุ้งกับปลาหมึก ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยพริก ใบมะกรูด พริกไทยสด แล้วก็ในส่วนของตัวกระชายใส่ไปพร้อมกันทั้งหมดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นผัดทุกอย่างให้เขาเข้ากันครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ ปิดท้ายด้วยการใส่ในส่วนของตัวใบกระเพราเป็นตัวสุดท้าย ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เขาเข้ากัน ทำการปิดไฟได้เลยครับ ลงใส่จานได้เลยครับ และนี่ก็คือเมนูที่นำเสนอสำหรับวันนี้นะครับ เมนูผัดขี้เมาทะเล เพื่อนๆอย่าลืมลองนำเมนูนี้ไปทดลองทำทานกันดูนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ